สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ว่าด้วยเรื่องคนที่เกิดมาเป็นคนโชคดีนั้นทำอะไรก็มักจะสำเร็จ มีบุญชนิดใดมา เสด็จพ่อองค์เพชรกล่าวว่าคนที่เกิดมาโชคดี ก็แปลว่าในอดีตชาตินั้นเขามีบุพกรรมดีที่เคยสร้างความสุขให้คนอื่น สร้างสิ่งดีๆให้คนอื่น ในทุกรูปแบบโชคดีเรื่องอะไรก็มักจะมอบสิ่งดีๆ หรือกระทำความดีในเรื่องนั้นๆ เช่นโชคดีเรื่องหวย เรื่องหุ้น เรื่องลอตเตอรี่ เรื่อง จังหวะโอกาสที่มักจะให้เป็นเงินเป็นทองอยู่เสมอ ตรงนี้ก็อาจจะสร้างทานบารมี และเป็นทานบารมีชนิดที่ตัดสินใจทำฉับพลันฉับไว โดยที่จิตไม่ไม่ <coughs> ไม่คิดมาก ไม่เยินเยอะ และไม่อิดออด ตรงนี้แปลว่าเป็นคนที่ใจใหญ่ทุ่มเททำความดีโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง บุญชนิดนี้นี่แหละที่จะทำให้เป็นคนโชคดี มักถูกรางวัล มักได้โอกาสอะไรที่พิเศษเสมอ แต่บางคนก็ต้องเหนื่อยหน่อย ต้องทำมาหากิน แต่ในที่สุดก็โชคดี แปลว่าทำทานมาในชนิดที่คิดหน้าคิดหลัง คิดคำนวณอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจทำทานเป็นต้น ส่วนความโชคดีในประเภทอื่นๆ เช่นมีคนรัก มีเทวดาช่วยเหลือ มันก็เป็นในเรื่องของเมตตา เราเคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ปรารถนาดีต่อเทวดา มักแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เทวดาอยู่เสมอ ก็จะมัก ก็มักจะเป็นที่รักใคร่ของเทวดา และนำพา สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดีๆมาช่วยเหลือเอง กรรมนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญ ไม่มีคำว่าฟลุก ไม่มีคำว่าฟ้าดินลิขิตให้คนนี้เป็นคนโชคดีหรือโชคไม่ดี มีแต่กรรมนั่นแหละ กรรมเป็นผู้ลิขิต สิ่งต่างๆที่เราจะต้องได้รับ สิ่งที่ต่างๆที่เราจะต้องเผชิญและมีเป็น นี่คือเรื่องของกรรม ดังนั้นทำกรรมดีของเราในชาตินี้ให้เต็มที่ เพราะตราบใดที่เรายัง ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งพาของเรา ชาตินี้ไม่สบายก็ทำชาตินี้ให้เป็นเหตุปัจจัยให้ชาติหน้าได้มันสบายขึ้น อย่าประมาทในทาน โดยเฉพาะทานนั่นแหละ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้เราเกิดมามีทรัพย์สินเงินทอง ศีลก็จะทำให้อายุยืนมีความปลอดภัย มี ทรัพย์สมบัติที่เจริญมั่นคงยาวนาน ส่วนภาวนาก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีสติปัญญา มีความมั่นคงทางจิตใจไม่หวั่นไหวง่าย เป็นเรื่องของการที่เกิดมาแล้วเป็นคนที่มีนิสัยทางจิตที่อารมณ์ดี มีสุขคิดดี มีพลังจิต จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆ ของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ